นาทีนี้คงไม่มีใครปังและรันได้ทุกวงการเท่ากับหมูเด้งเจ้าฮิปโปแคระตัวน้อยที่ส่งผ่านความน่ารักครองใจคนทั่วโลกจนกลายเป็นกระแสหมูเด้ง fever ชนิดเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่
YWORLD
ล่าสุดเข้าไปสู่วงการเหรียญคริปโตเคอเรนซีเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากทีมงานของเหรียญมีมดอลลาร์ฮิปโปบนบล็อกเชนSUIได้เดินทางจากดูไบเพื่อบริจาคเงินเข้าโครงการกิจกรรมอนุรักษ์สัตว์ป่าของสวนสัตว์เขาเขียวมูลค่าสูงถึง 5 ล้านบาทสำหรับเหรียญดอลลาร์ฮิปโปนะคะ เป็นเหรียญมีมฮิปโปโปเตมัสแคระหมูเด้งที่กำลังมาแรงบนเครือข่ายบล็อกเชนSUIโดยเปิดตัวค่ะเมื่อวันที่ 27 กันยายน และปัจจุบันมีมูลค่าตลาดประมาณ 160 ล้านดอลลาร์ โดยทาง Facebook Fanpage ขาหมู and the Gang ได้ระบุค่ะว่าเงิน 5 ล้านบาทนะคะคือจุดเริ่มต้นของความร่วมมือที่น่าตื่นเต้นเพื่อสนับสนุนหมูเด้งและสวนสัตว์ไทยค่ะ ขณะที่ทางผู้ออกเหรียญเองนะคะ ก็ได้ทวีตข้อความใน X ค่ะว่า เรามีความภูมิใจที่จะประกาศความร่วมมืออย่างเป็นทางการกับองค์กรการกุศลนะคะ ซึ่งสวนสัตว์เขาเขียวเป็นเจ้าแรกค่ะ ที่ได้รับเงินสนับสนุนจากโครงการนี้ การรับรองจากบ้านของหมูเด้งเอง ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ตอนนี้ค่ะหมูเด้งได้ขึ้นแท่นเป็นฮิปโปเซเลบชื่อดังระดับโลกอย่างเต็มตัวค่ะ เพราะไม่ใช่แค่คนไทยที่แห่กันไปดู แต่มีชาวต่างชาติที่โดนหมูเด้งตก และบินมาดูความน่ารักของหมูเด้งกันอีกไม่น้อยด้วยค่ะ ไม่เว้นแม้แต่ศิลปินระดับโลกอย่างวงลานี่ที่มาจัดคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมา และหลังจากจบคอนเสิร์ตนะคะหนุ่มพอค่ะหนึ่งในสมาชิกวงลานี่ที่โดนหมูเด้งตกตั้งแต่ก่อนมาเมืองไทย ก็ได้เดินทางไปที่สวนสัตว์เขาเขียวเพื่อไปชมความน่ารักของหมูเด้งแบบตัวเป็นๆซึ่งทีมงานแอบกระซิบมาบอกด้วยค่ะว่าพอบอกตั้งแต่ก่อนมาเมืองไทยแล้วค่ะว่าอยากเจอหมูเด้งจริงๆ และภายหลังได้เจอตัวเป็นๆแล้วพอก็ได้โพสต์คลิปบรรยากาศที่ไปหาหมูเด้งใน IG Story ของตัวเองอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่านาทีนี้หมูเด้งเธอได้รันทุกวงการ และดังต่อเนื่องจริงๆ และแน่นอนค่ะว่าความน่ารักของหมูเด้งได้ช่วยให้สวนสัตว์ต่างๆ กลับมาคึกคักได้อีกครั้ง
YWORLD.